เร็วยิ่งกว่าฟาเดตซิ่งมันเสด็จเราคือปานแปด แรงยิ่งกว่าปอเช่ซิ่งมันสิเพไม่มีสะดุด ที่แรงทางคุณใคร
Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมวันนี้เรามาถึงคิวของเจ้าม้าแล้วนะครับ Volkath เล่นเป็นสายครินะครับ เอา rune Rampage มา Rampage Spirit Dragon Claw นะครับ เดี๋ยวพวก item เดี๋ยวผมค่อยสุยกันดีกว่า ไม่รู้ว่าจะขึ้นอะไรดีนะครับแต่ว่าเกมนี้ตัวบางเยอะ Broken Spear ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ มีเหลี่ยมเอาเดี๋ยวก็ไม่รับ wave ทั้งคู่อะ เอนโซอยู่ฟาร์มตอนนี้จบด้านบนครับ เราทิ้งดีไหม รับคีบไม่ทันซะด้วย เย็ดจัด ไม่ทันคนละหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าลิงได้มังกรเล็กตัวนั้นไปเดี๋ยวเราเอาปูแทนก็เสมอเสมอกันไปนะครับ ตังก็พอๆกันอยู่ หญิงเหยาวเดี๋ยวเบาแย่ เป็นการสู้สำหรับ เหล่าสัตว์ป่านะครับ ช่วงแรกผมคิดว่าเราอ่ะอาจจะกดเขาได้นะครับแต่ช่วงหลังๆถ้าเราพลาดทีเดียวนะเราไม่ได้ออกสาย เกาะมากันเขา burst เลยนะก็อาจจะตายนะครับอาจจะตาย ในตอน late นะเขามีของ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ช่วงแรกแบบนี้ขอให้มือโดนนะครับ เราก็ต่อเขาได้แล้ว
ใจเย็น
เรามาดูกันครับว่าเขาเดินซ้ายหรือว่าเดินขวา เดินซ้ายครับ ซ้ายแบบนี้ จะตีโอ้โหตีธรรมดา <laughs> ประมาณนี้ในช่วงต้นเกมก็ต่อเข้าไป เดี๋ยวดูเหมือนซิลจะเล่นนะครับเก็บ stack หายตัวจังหวะเอ้าโอ้โหว่าจะท่าเทซะหน่อย ไม่เห็นเขาทำนี่ สงสัยต้องเอาใหม่เอาใหม่นี่ครึ่งรองครั้งแรกครับลองครั้งแรก เนี่ยคนเราต้องมีผิดพลาดกันได้ เดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้า <laughs> ไปฝึกไว้ฝึกไว้
ป้อมเลนมังกรของเรา
ความเท่ระดับ 10
ถูกโจมตี
หมาที่เอฟโซดากอนเลยครับ
โจมตีป้อมอยู่
รออย่างเดียว เดินเข้าไป มีเบรกด้วยนะ มีเบรกปา skill ด้วย อย่างครับ ไปก่อนเลยเดี๋ยวพุ่งแล้วเปิดมา เปิดมา เปิดมาซัดขี้ไปดอกหนึ่งครับ แล้วเอาต่อยังไงสิ ลงมาปาดวาย พลาดครับ เราพลาดตัวนี้เรามาตัวนี้ดีกว่ามันต้องมือต้อง สุดปลายมือตีขี้ทีไม่ขี้เลยครับ ต้องรอของกันสักนิดนึงผมว่าอัตราคีมันจะน้อยหน่อยประมาณ 70% เองมั้งเท่ารูนี้มานะครับ 7% นะ 7% เผื่อใครฟังแบบ 70% 7% นะช่วงต้นเกมแบบนี้นะครับรูนแรมเพจ
ศัตรูหายไปแล้ว
ขวา สุดปลายมืออีกแล้วเปิด เออยังได้อยู่ยังได้อยู่ มีเสี่ยวเหมือนกันนะ เห็นไหมพอเห็นไหมว่าตัวเราค่อนข้างบางนะครับถ้าไม่ออกแบบสายกันเลยนะปกติก็อาจจะออกเป็นโอดินวิวบ้างเคียวบ้างกันเบิร์สสักชุดหนึ่งนะครับ คอนเทนต์ฮาๆนะครับใครอยากลองเล่น ลองไปเล่นได้นะครับ แต่มาลองดูกันผมก็เล่นไปครั้งแรกเลยนะสำหรับมาคลิเนี่ย ใช้วาร์ปกลับบ้านไปเลยครับ รองเท้าผมเป็นรองเท้าตีไว้นะวอลบูสครับ God of War มีนี่ไงอันนี้โดนนี่ไงท่าเท่อันนี้เท่จริง มาแบบไม่ทันตั้งตัว โอเค วิ่งกับตัวปลายมือ มานี่ครับ เคลฟสติมาแล้วชิ้นแรกเราจะได้ damage จากคริแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวจากตอนแรกประมาณตีมาแค่600เองมั้งควงสะบัดควงสะบัดนะ แล้วใครที่ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย มือพิฆาตมือพิฆาตมัน เธอทั้งสั่งเลย แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครที่สงสัยว่าแล้วมันติดคริได้ไหมนะครับผมลอง สะบัด สะบัดที เดี๋ยวผมขอลองไปอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูกันว่ามันจะติดคริไหมเพราะผมยังไม่เห็นสัญญาณว่ามันจะติดคริขาวได้เลยนะครับอันนี้มีแต่คริแดงที่ผมสังเกตนะครับเดี๋ยวเราก็มาขึ้นเป็นโบเคนต่อแล้วกันนะก็สลับตัวบาร์นะครับอันแรกผมขึ้นเป็นคริใหญ่ไปเลยเอาไอ้คริอย่างเดียวครับ skill หนึ่งนะ skill หนึ่งแล้วมันจะติดคริติดเป็น true damage ใช่ไหม ลองดูเหมือนพวกมาล็อกเหมือนพวกไฮยาเตะอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ดูสัญญาณแล้วไม่มีท่าทีว่าจะติดเลยครับ ทั้งตีคลิปด้วยอะไรอย่างนี้นะ เพราะถ้าเทคอะตีคลิปผมคิดว่ามันน่าจะติดตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะติดเลยครับ น่าจะไม่ติดแหละ สะบัดสะบัดเงี้ยตีเนี่ยมันก็ติดสีแดงนะไม่ติดสีขาวเลย ไม่ติดสีขาวเลย พูดแล้วลิ้นไก่เริ่มสั้น <laughs> พูดไม่ค่อยชัดถ้อยชัดคำ ไม่แย่แบบนี้ก็ได้ไม่ต้องเท่ครับลดระยะเอาเลยสะบัดขี้สะบัดควงขี้โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แรงครับทั้งป้อมด้วยทั้งอติเตียวด้วยครับไม่ไหว ต้องกลับอีกรอบแล้วครับ มาที่บัฟแดงจ้า เพื่อนปล่อยดาร์กด้านบนเลยครับแล้วก็นี่สลิกสติงผมได้แล้วโบเคนสลิกสติงคลิกใหญ่เลยครับแล้วเราก็จะไปเป็นดาบแดงเลยหรือว่าอัตรา critical มันน้อยเกินไปยังไม่สะใจผมนะผมก็อาจจะออกเป็นพวก อัตรา critical อีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะ ตอนนี้เอาเป็นแบบนี้มาก่อน เอาดาบแดงมาช่วยความแรงนิดนึงนะครับ ไอ้นี่แข็งว่ะตัวแข็ง อุ้ย จึ๊กจึ๊กชับจึ๊บชับ ซิวบอกไปต้องชึบช้าแล้วกูบินนี่อะโดนะครับ ตอนนี้ลิงแรงครับ แรงแล้วนะครับ โดนซัดทีเดียวอาจจะไม่ได้เปิดอันติเปิดไม่ทัน คือมันเปิดใช่ไหมเราขึ้นม้ามันต้องมีจังหวะที่เราจะลงไม้คราวนั้นแหละมันสามารถทำเราตายได้นะครับ บางทีมันกดไม่ทันไง เร็วเกินไป
ของเราถูกโจมตี
วิ่งมาเลยครับโอ้โหโดนสวนฟีโร่ วีโร่คุกเข่าไปหนึ่งทีครับเรียบร้อย เด็ด
ใจเย็นๆเราชนะ
อ้าว สเต็ปพัง และหลังจากนี้ผมก็โดนเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้ โหมาจับแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ยโผล่มาจากไหนเนี่ย จากเกมบุกนะครับจากเกมบุกที่เคยได้ดูได้ดีมา กลายเป็นเกมรับเฉย ต้องออปะวะเจอเลเตอร์จับอะไรเงี้ยต้องออ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย อ้อ ฆ่าไม่ได้ด้วย อเลเตอร์จะอยู่กับ carry ตลอดลิงจะแยกนะครับมันจะเป็น step ตอนนี้แหละ 2008ครับคลิตอนนี้ ดาบแดงผมได้ไปแล้วครับกูตายจนได้ดาบแดงอะ <laughs> ตายจนได้ดาบแดงบ้าเลย เวลาเครียด ต่อมาผมขึ้นเป็นในนี้เลยแล้วกันดาบสายฟ้านะครับ อันสุดท้ายก็อาจจะเป็นเคียวก็ได้นะครับสำหรับใครอยากกันตายโดนลิงแบบนี้นะแต่เราก็ต้องไปให้สุดนะครับผมก็อยากจะรู้ว่าคลิ ดีๆนะมันเป็นยังไงสำหรับม้า ไล่ควงคีไล่ควงคี ถอยเพื่อนก๊อตเกิด จริงๆมันตายหนึ่งอะให้เพื่อนเรารีแล้วก็มาเอาก๊อตก็ได้เนี่ย
Chiến đấu để bảo vệ.
นี่ไงกูตัวนี้ก่อนเลยมึงจับดิจับดิเลยคนนี้จับดิจับดิคนละติดคีไปสองทีครับ จับกูดิ ผมไม่มานานกูตายไปหลายรอบนี่ เอาละกูเหลือไฮยาเตะคุณไฮยาเตะมาตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย นานขนาดนี้น่าจะไม่มาครับ อุ้ยแล้วเป็นการสู้สำหรับเหล่าสัตว์ป่าแล้วลิงกับกระต่ายกระต่ายสู้ไปแล้วหนึ่งเจอผมมั่งบ้ามึงตาย
Cuộc chiến.
อ้าวกูตาย เครียดเลยว่ะเลือดเต็มหลอดลิงมีเกาะเกิดขึ้นมา
Làng
เอี่ยงวะ
rồi ta sẽ tìm được nàng.
คันหัวเลยพี่ นี่นะครับการผลของการที่แบบชิ้นสุดท้ายถ้าได้เคียวผมก็รอดนะครับ แต่ผมก็ไม่สนใจเอาคอนเทนต์ ถึงแม้ว่าจะเล่นยากลำบาก แต่ตอนคีเราก็ติดง่ายเหมือนกันมันจะสลับขั้วกันอย่างงี้เราอาจจะตายง่ายแต่เราก็ติดคีง่ายเหมือนกันเราคีแบบนี้นะครับ
Thắng không kêu.
ผังโบกคิวไหวกำหมับนี่เราเจอกูคีใน2007 2007อุ้ยนาทีที่ปาดอะไรเงี้ยนี่มีปาดเป็นเวทด้วยนะ อ้าวเรื่อง ต้องเคลียร์คีย์บอร์ดแล้วกันนะครับตรงนี้ เกมตึงละกลายเป็นเกมตึงทันทีนะครับ ป้อมเราเหลือแค่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็ น่าจะมีการสู้กันที่คอสเลเยอร์นะครับตรงนี้ ทุกราวนะครับ15ทีเริ่มตึง ระวังลิงตัวเดียวลิงอยู่ซ้าย ต้องมีคนแบบ วิโรนายต้องเข้าไปสักหนึ่งจับอะ ใช้เกิดนายหนึ่งรอบ รอสวบเลย ยานี้ไม่มีครับลิงหายนะในแมปนี้ลิงหายนะครับ เอามากันเวฟอีก ผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้แล้วแหละ ไม่มี อยู่ด้านบนนะครับ คือเราได้ ขอแดงเอาไว้สวบ โอเคงั้นเราจะเปลี่ยนเป็นเกาะเกิดนะครับคราวนี้ หาเท้าทิ้งซะนะครับ แล้วก็เซต เคียว โอบปุ๊บซึบสลับประมาณนี้ก่อนนะครับตอนนี้เงินเรายังไม่มีการสับของเลยเงินยังไม่ถึงการที่เราจะสับของเลยนะครับก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่มันตายสองแล้วเปิดก่อนไหมอะ หายหลังโดน เจอกู หวดเนี่ยหวด2,800นี่กูลงมา ไม่มันทำไปแล้ว ผมว่ามันต้องสวนเว้ยถ้าในความที่ มันจะเป็นคนที่ต้องสวนอยู่แล้ว กูรู้ทันนี่กู skill หนึ่งนี่กูรู้ทันกูรู้ทัน มือรอไว้ที่ skill 1เลยครับแล้วหายตัวเปิดมาทันที เรียบร้อยครับเกมนี้ ถือว่าแก้แค้นได้ลิงครับในช่วง late game ต้นเกมนี่ได้มาก เอ้ยประมาณกลางเกมนี่โดนลิงตบยับเลย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Volkath สายครินะผมก็ถือว่า ควงแรงนะครับควงแรงแต่สายนี้ก็อาจจะตัวบาง นะครับไม่มีเกาะคงเกาะเกิดแต่จริงๆอ่ะก็ คิดท้ายดาบสายฟ้าไปออกอะไรก็ได้อะไรก็ได้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Volkath สายคริทายตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านก่อนสวัสดีครับผม